ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับก็ตอนนี้อยู่เกม Art of War สาม นะฮะก็มาต่อกันเลยเนาะ part ที่สอง ก็วันนี้นะเราก็จะมาทำสองภารกิจเนาะเฮ้ยสามภารกิจแหละเออสามภารกิจเหมือนเดิมเหมือนกับ part ที่แล้วนะ เพราะว่าแมตช์นี้มันจะเป็นแมตช์การสอนหมดเลยนะเออ ก็จัดไปเลยสามภารกิจ อ่ะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงฮะเราก็เข้าเกมเลยดีกว่าไปะ let's go โอเคมาแล้วฮะ เวลาในการพัฒนาหนึ่งนาที เขาให้เราพัฒนาแน่ๆเลย คุณมาถึงไซต์ก่อก่อนแล้วจึงมีเวลาในการปรับใช้ฐาน โอเคประมาณว่าให้เราสร้างฐาน ก่อนอื่นต้องสร้างเจ้านี่ก่อนฮะ มันเหมือนเป็นตัวไอ้นี่ฮะ เป็นวง ถ้าเรามีเจ้าเนี่ยเราสามารถสร้างสิ่งของอื่นได้ฮะ อืมเห็นไหมฮะวงวงในการสร้างก็จะขยายใหญ่ขึ้นอืม เจ้านี่สร้างเยอะ เจ้านี้ต้องสร้างเยอะเช่นกัน มันเป็นตัวหาเงินฮะเจ้านี่ ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดนะฮะผมก็จะสร้างเจ้าเจ้าค่ายนี้เยอะนะ เนี่ยผมจะสร้างเอ้ามึงให้กูนี่บ้างสิ เนี่ย ถ้าสังเกตตอนผมถ้าใครไปดูถ้าใครดูผมไลฟ์สดอะจะเห็นได้ว่า ผมอะจะสร้างเจ้านี่เยอะมาก เพราะอะไรฮะมันเป็นตัวหาเงินฮะเอาจริงๆเฮ้ยตรงนี้ค่ายทหาร ค่ายฝึกทหารวางไว้ตรงนี้ เฮ้ยมันให้วางสองอันเลยเหรอ ทำลายฐานทัพศัตรู เฮ้ยวันนี้เกมลื่นนะ ตัวอันอยู่นะเออตัวอันยังอยู่ วันนี้เกมลื่นนะเออลื่นอย่างเงี้ยก็ดีแล้ว มันไม่แปลกอะทำไมถึงลื่นอะแม่ง คือเรา ทำไมถึงลื่นนะฮะเพราะเพราะว่าผมเนี่ยไปรีเครื่องมาเออ ไปรีเครื่องมา ซึ่งมันก็ลื่นขึ้นมาหน่อยนะ อืม แต่หน้าล็อบบี้ยังแหลกอยู่หน้าล็อบบี้ยังแหลกอยู่หน้าล็อบบี้อะ กลุ่มของฉันจะทำการลาดตระเวนและสำรวจการป้องกันของพวกเขา กลุ่มอ๋อนี่ไงลาดตระเวน หน่วยลาดตระเวน เราก็อัปเกรดฐานฮะ เออเรามีเงินเอาอัปเกรดเลยแล้วกันจะได้มีไอ้นี่เยอะๆจริงๆในภารกิจมันไม่ให้เราอัปเกรดอะไรนะฮะ แต่นี่เราเล่นอัปเกรดเลยเออ ก็อย่างว่าเนาะเราปลดล็อกมาหมดแล้วอ่ะเออปลดล็อกก็เกือบหมดแล้วอ่ะเออ ปลดล็อกเปิดปลดล็อกมาเกือบหมดแล้วอ่ะยกเว้นแค่เรือมี ยกเว้นแค่เรือลำเดียวอ่ะเออยกเว้นแค่เรืออืมแล้วก็ฐานยิงนิวเคลียร์ แล้วก็ฐานอะไรอีกหลายอย่างฮะอืม ยังไม่ปลดล็อกมีอยู่สองฐานมั้งสองสองสามฐานนี่แหละเออ ที่เรายังไม่ปลดล็อกนะอะอะไรวะ เรียบร้อย เอาแทนมึงจะถอยออกมาเนาะ มึงก็อยู่ที่เขายิงอ่ะเออ <coughs> เราไม่สามารถผ่านไปได้ที่นี่ เราไม่สามารถผ่านที่นี่ได้มากเกินไป เราอีกด้านหนึ่ง จะลองอีกด้านหนึ่ง อ๋อเขาจะลองวิ่งไปอีกด้านหนึ่ง <coughs> ขออภัยครับ อีกด้านหนึ่งก็ไม่น่ารอดอ่ะมันมีระบบป้องกันที่ เข้มแข็งมาก เราก็สร้างทหารไปเลย Yes Master ภารกิจนี้เขายังไม่ให้สร้างรถนะฮะ เราก็จะสร้างมัน <laughs> เราก็จะสร้างมัน ให้เกมมันยืดเยื้อ โอ้ ไอจก ไอจก ร้องทำไมลูกหึ ร้องทำไม แตก แทนที่ถอยออกมาเนาะ แทนที่จะถอยออกมา ไม่ถอย วิ่งเข้าไป เออ เอ ไอ เอ ไอ โง่ การป้องกันที่แข็งแกร่งมากเกินไป เราจะไม่สามารถใช้มันโดยพายุ เราต้องการ เราต้องหาทาง รอบๆ มีหมู่บ้านทิศเหนือ ส่งทหารไปที่ ไปที่นั่น เพื่อคุยกับชาวบ้าน อ่ะ ส่งทหารไปที่นั่นเพื่อคุยกับชาวบ้าน เราส่งทหารจำนวนหนึ่งไปนะฮะ ประมาณนี้ไปพอ ประมาณนี้ไปพอ สนใจกำลังเสริมเหรอ แป๊บหนึ่งสิ ไม่เห็นเลยว่ากูจะกูกำลังคัดเลือกทหารไปอยู่เนี่ย เอารถไปด้วยนะ เอารถไปด้วย เอารถไปด้วยคันหนึ่งไว้คุ้มกัน ถ้าจำไม่ผิดนี่เขาให้ไปเยอะๆใช่ไหม ตรงเนี้ยเขาจะให้ไปเยอะ ตัวเลือก ก็ตัวเลือกยังปลดออกไม่ได้ เออ มาเจอไอ้นี่ฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะ สปายเนาะ โอ้ย อะไรเนี่ย แป๊บนึงฮะ การแจ้งเตือนมันดัง โอ้โห ทวิตเตอร์ ขอปิดเลยแล้วกัน ปิดการแจ้งเตือนเลยแล้วกัน ผู้บัญชาการทหารอาสาสมัครบางส่วน จากหมู่บ้านจะช่วยให้เราไปถึงฐานสัมพันธมิตร เปิดใช้งานโรงไฟฟ้าของพวกเขา พวกเขาจะรู้เส้นทางทั้งหมด ดี แต่พวกเขาต้องการอย่างน้อย ห้า เพื่อทำลายอาคาร ก็ประมาณได้ว่า เราต้องการทหารที่เยอะกว่านี้ แต่เขาบอกว่าให้ใช้โรงไฟฟ้า อ่ะ กูก็สร้างโรงไฟฟ้า ผมก็ลืมไปแล้วภารกิจนี้มันให้ทำอะไรบ้างนะ เออ ลืมไปแล้ว เอาไป สร้าง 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 เอาเงินหมด ไม่เป็นไร สร้างมาเลย เอาเอา ประมาณนี้พอ โอ้โห กะยากมาก มา มาที่ฐานเจ้านี่ฮะ เฮ้ย มีการบุกรุก มีการบุก มีการบุกครับ มีการบุกเกิดขึ้น เล็ง อาร์ พี จี ใส่พลทหารราบคิดผิดแล้ว อาร์ พี จี แพ้ทหารราบฮะ ส่วนทหารราบแพ้พวกรถถังกับปืนกลหนัก แล้วก็ปืนไฟ ในเมื่อมันมาบ่อยใช่ไหมนั้นเราก็สร้างเจ้านี่เลย หอคอย สร้างพวกยูนิตเยอะๆมันก็บอกให้เราไปรวมตัวนะฮะรวมตัวที่นี่ ไม่รู้มันจะไปตอนไหนนะแต่น่าจะเยอะกว่านี้ เอาอย่างนี้ดีกว่า อ่ะมันบุกมาอีกแล้ว มันบุกมาตอนที่เรากำลังสร้างนะประเด็น เอาไปเยอะกว่านี้ เราต้องการทหารที่เยอะกว่านี้ไป โดยพวกนี้ก็เฝ้าฐานไปส่วนที่เหลือเนี่ย ถ้ายังไม่พอนี่ก็ต้องเอาไปอีกเพิ่มอีกนะถ้ายังไม่พอเนี่ยต้องเอาไปเพิ่มอีก อ่า จะซูม อ่าสร้างอีก รถนี่ใกล้จะหมดแล้ว ใช้รถจิ๊บไปก่อนแล้วกันรถรถหุ้มเกราะยังไม่ใช้นะตอนนี้ ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ เอา just can you got it อะไรเนี่ย อ๋อให้เราเอ้ยเขาให้เราบุกแล้วนี่เขาให้เราบุกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเราบุกแนวหน้าเลยเราไม่ต้องเข้าแล้ว ให้เราให้เรา ให้ทหารราบของเรา รอดไปฮะให้ทหารราบของเรารอดไป เข้าตรงนี้ก่อน อ๋อให้เราส่งทหารราบเข้าไปไม่ได้ส่งรถถังเข้าไป ไอ้พวกทหารมานี่ ไอ้พวกทหารมาชุมนุมตรงนี้รอชุมนุมตรงนี้ อย่าให้มันรู้ตัวฮะ เฮ้ยมึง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 ไอ้เหี้ยตัวทำลายแผน โอ้โห เอาเฮ้ยเราเปิดฉากโจมตีกันแล้วไปลุยลุยลุยเอาเอาเอาเฮ้ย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 ไอ้คลิปไอ้เวนเอ้ยไอ้เวนเอ้ยไอ้เวนเอ้ย โอ้ยตายแล้วตายแล้วฮะตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ชิบหายเฮ้ย กดผิดชีวิตเปลี่ยนโอ้โหทหารเราตายหมดเลย ไม่สิโอ้โหตายเกือบหมดฮะ อือหือ ตามมา ตามไป ตามไป ดู supply เขาจะส่งทหารมาฮะ เราก็ต้องทำตาม ให้เหมือนให้เราลอบเข้ามานะ เหมือนให้เราลอบเข้ามา เหลือสิบเอ็ด เหลือสิบเอ็ดหน่วยแล้ว เอ้ย มาอีกแล้ว ไม่เป็นไร ทหาร ทหารฝั่งเรากำลัง ตะ ไอ้ต้านไว้อยู่ เอาไหม มันเขาจะเอาแล้ว มา โอ้โห เนี่ยฮะ ทหารราบของฝ่ายคอมมิวนิสต์มันโคตรโกงนี่แหละ เออ มันพรางตัวกับต้นไม้ได้ฮะ เออ ฝ่ายคอมมิวนิสต์เนี่ย มันเป็นฝ่าย มันเป็นฝ่ายที่แบบทหารโคตรโกงเลยอะ เออ พรางตัวกับต้นไม้ได้ เออ โคตรน่ากุ โคตรโกงเหี้ยๆเลย เฮ้ย ด้านหน้า หน่วยสอง บุกครับ เอากดผิด จะกดไอ้ที่แผนที่ เฮ้ย ทหาร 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 ลุม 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 ลุมประชาสัมพันธ์มัน ลุม ลุมสัมพันธ์มัน เอ้ย เหี้ย จะพูดอะไรของกูเนี่ย เออ กูเหลือสิบ เหลือสิบนายแล้วอะ ทหารเหลือสิบนายแล้วจะตายแล้วเนี่ย ไม่มีไฟฟ้าใช้ จบครับ หน่วยสองบุกได้สบายๆเลย บังเกอร์ไม่ทำงานฮะ ไม่มีไฟฟ้า โห ยุงนี่ก็กัดจังเลย เรียบร้อย ทั้งสองหน่วยก็บุกมาฮะ หน่วยที่ซุ่มโจมตีกับหน่วยหลักนะฮะ บุกมา หน่วยหลักหน่วยที่สอง โห เป็นทหารที่โกงมากฮะ นี่คงไม่แปลกนะ ว่าทำไมผู้เล่นของฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ย ผู้เล่นที่เล่นฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ย เขาจะเน้นไปทางนี้ฮะ เขาจะเน้นตั้งป้อมไปแถวแถวป่า เออ แล้วก็เน้นให้ทหารน่ะ หรือรถถังอ่ะ อยู่ใกล้ๆป่าเอาไว้ฮะ นี่คงไม่แปลกฮะ คงไม่แปลก ว่าทำไมผู้เล่นของสัมพันธมิตรนะฮะ ถึงได้ ชอบเอารถถัง หรือพวกบังเกอร์ไปอยู่ใกล้ป่า อืม ก็เพราะอย่างเงี้ยฮะ ไว้กันพวกทหารราบที่อยู่ดีโผล่มาจู่โจมอ่ะ เออ ถือว่าทหารราบของคอมมิวนิสต์เนี่ย ค่อนข้างโกงเลยนะ เออ ถือว่าทหารราบของคอมมิวนิสต์ค่อนข้างโกงเลยแหละ <coughs> โอ้ย ขออภัย อ่า สามดาว อ่า มันก็โผล่มาที่แท็กออนไลน์แล้ว อันนี้ยังปลดล็อกไม่ได้ฮะ มันต้อง ร้อยสี่สิบ ดาว ซึ่งดาวพวกนี้ต้องหาได้ หาได้จากการเล่น วี พี กับไอ้นี่นะ ลงแข่ง อืม มา มา มาด่านต่อไปเลย มาด่านต่อไปกันดีกว่ามา ด่านที่ห้าใช่ไหมเออด่านที่ห้า มีแบบสู้รบยากฮะแล้วก็งะแล้วก็ปกติผมขอแบบปกติแล้วกันเนาะผมไม่ได้เน้นแบบเล่น hardcore อ่ะเออ ขนาดเละขนาดด่าขนาดโหมดฝึกหรือโหมดหรือโหมดไอ้นี่นะขนาดโหมดฝึกเฉยๆนะ ถ้าเรากดเล่นยากมันก็ยากจริงแหละเออจ้าสมชื่อเลยซ้ำตามภาษาอังกฤษ อาร์ ที เอส เนาะเอาโหมดอะไรกูจัดเลยเออเอาโหมดยากหรือโหมดอะไรกูจัดให้หมดฮะ อะไรเนี่ยพลซุ่มยิงของเราได้รับตำแหน่งที่สะดวกสบายในป่าและควบคุมถนน โอเค ก่อนอื่นฮะสร้างเจ้านี่ไว้เยอะ นะต้องสร้างไว้เยอะ เรียบร้อยทหารละทหารราบศัตรูงานที่ดีจับตาดูแนวทางฐานฐานไว้ ศัตรูมียานพาหนะจำนวนมาก อันนี้ให้เราอัปเดตแล้วให้เราใช้ อาร์ พี จี แล้ว อันนี้ก็ให้เราอัปเดตแล้วเหมือนกันเออ อันนี้บังคับให้อันนี้บังคับให้อัปเดตเลยนะอันเนี้ยบังคับให้อัปเดตเลย เฮ้ยยุงมันเยอะจังวะ ไม่ได้หมายถึงยุงในเกมนะยุงในชีวิตจริงนี่แหละโอ้โหแม่งกัดเยอะขอขยับตัวนึงนะฮะอืม โอ้ย ยุงโคตรเยอะเลยเว้ย เงินไม่เงินโคตรน้อยเลย อัปเกรด complete มาแล้วโอ้โหยานพาหนะ ยานพาหนะศัตรูกำลังเคลื่อนที่ไปทางทิศของเราพลซุ่มยิงของเรากำลังถูกบังคับให้กลับมาล่าถอย อ่ะยิงไปนัดหนึ่งแล้วล่าถอย ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีกองกำลังเสริมมาช่วยเนาะ อ่ะกูกูเสกมาให้หมดเลย จะไหวไหมนี่ ถอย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 มันมีรถถังมาด้วยถอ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 ย ถอยอยู่ตรงนี้ถอยไปอยู่ตรงนี้เออ รถถัง ยิงมัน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  ยิงมันยิงมันเรียบโอ้โหแตกรถจิ๊บแตก ไม่เป็นไรรถจิ๊บแตกไม่เป็นไร โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเราก็มีรถตั้งเราก็มีรถของเรามาว่ะเออ มาแล้วกองกำลังเสริมเราแล้วกองกำลังเสริมเรามาแล้วกองกำลังกองกำลังเสริมเรามาแล้วเออ ลิ้นพันตลอดเลยอ่ะเออ โอ้โหขีดจำกัด ถึงขั้นแบบเกินหน่วยอีกแล้วอ่ะเป็นสี่สิบเก้าหน่วยอีกแล้วเนี่ย ศัตรูจะโจมตีเข้าในอีกเจ็ดวิมารอเลย รอตั้งรับเลย อันนี้ทหารราบสู้หนีป่า ทหารราบต้องสู้หนีป่านะทหารราบมันทหารราบของฝ่ายเราค่อนข้างจะบางหน่อย ใช้ buff <laughs> buff ให้ให้ฝ่ายเราแข็งแกร่งขึ้นนะฮะเป็น buff ช่วยในการโจมตี บวกทั้ง damage บวกทั้งเกราะฮะอืม ไม่ไม่ได้บวกไม่ได้บวกเกราะดิบวก damage เฉยๆเอาดีเอาดี <laughs> ยิงแรงด้วย อ่า โจมโจมตี นี่ฮะทหารราบที่อยู่ในป่านี่รู้สึกว่าจะอึดขึ้นมากกว่าเดิมนิดหน่อยฮะ ไม่ได้อึดขึ้นเพราะ bug นะเพราะ buff นะเป็นอึดขึ้นอึดขึ้นเพราะอยู่ในพุ่มหญ้าฮะอืมมันมีที่กำบังเยอะเออ มันมีที่กำบังเยอะ ลุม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  ลุมประชาทันลุมประชาทัน ไปกลับไปที่เดิม โอเค เรียบร้อย เพิ่ม อาร์ พี จี เยอะ เขาให้เราเพิ่ม อาร์ พี จี เยอะเราก็เอาเพิ่ม อาร์ พี จี เยอะ ภารกิจต่อไปภารกิจอะไรทำลายฐานศัตรูโอ้ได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 ้ ขอรถนะ <laughs> ขอแหกกดเอารถนะ พอดีมันต้องรถจริงๆว่ะรถต้องต้องเอารถจริงๆอ่ะเออถ้ากูไม่สร้างรถกูนอนไม่หลับเออ ถ้าผมไม่สร้างรถผมนอนไม่หลับ อะไรมาอีกเนี่ย โอ้โหศัตรูมาอีกแล้ว มาพลทหารนะ ผมว่าเอารถยันเกาะเอารถเกาะพวกเนี้ยไปวางทุ่นระเบิดดีกว่า เอายังวางไม่ได้ไม่ใช่โหมดออนไลน์ มันยังไม่มันยังไม่บังคับให้เราวางฮะไม่ใช่โหมดออนไลน์มันยังบังคับ มันยังบังคับให้เราวางไม่ได้เออ ถ้าเป็นโหมดออนไลน์นะฮะมันจะเปิดทุกอย่างเลยฮะเออ จะวางกับดักระเบิดจะวางอะไรก็ได้หรือเรื่องของคุณ แต่โหมดออนไลน์นี่ถ้าใครอยากดูผมเล่นนะฮะก็เหมือนเดิมเนาะ ตามไปดูใน Facebook เอาเองอืม Facebook นะฮะมัน Facebook นะฮะคือผมจะ stream Art of War ไว้ในนั้นนะฮะ เป็น stream เล่นกับคนแหละเออ ก็คือเล่นออนไลน์เล่นเล่นออนไลน์กับคนอ่ะเออ stream ไว้ในเฟซฮะอืม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซของผมไว้ให้นะฮะอืม ยังไม่มีเพจเลยตอนเนี้ย คนมันน้อยอ่ะเออคนติดตาม YouTube มันน้อยอ่ะเออแค่ยี่สิบห้าคนเอง ถ้ามีเพจไปก็จะอะไรอยู่นะฮะเออ สร้างไม่ได้จำกัดแล้ว ยี่สิบหกนะยี่สิบหกหน่วยไป โจมตี โหศัตรูเพียบเลย โจมตีโจมตีโจมตี โจมตีโจมตีโจมตี เรียบร้อย โอ้ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี ยิงมันยิงมันยิงมัน ฐานทัพอยู่ตรงนี้ป่ะฐานทัพมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะ มันต้องอยู่สิถ้าจำไม่ผิด ผมก็จำไม่ได้นะผมไม่ได้เล่นนานแล้วเออจำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าฐานทัพอยู่ตรงไหน จำไม่ได้แล้ว ตัวพบศัตรูเฮ้ยตรงนี้แน่นอนตรงนี้แน่นอนตรงนี้แน่นอนกลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้ เออ ตรงนี้แน่นอนฮะ เก็บ supply มา ยิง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  อาร์ พี จี แตก ไอ้รถหุ้มเกาะรถหุ้มเกาะ รถหุ้มเกาะพ่นไฟ แตก แตก มันอะแตกผมไม่แตกเออ ข้ามเนินนี้ไปแน่ๆเลย นั่นไงกูว่าแล้วบังเกอร์ โอ้ยังไงฐานทัพศัตรูจริงด้วยมา แตกแตกไปซะแตกไปซะ แตกไปซะ แตกไปซะ แตกไปซะแตกไปซะ แตกไปซะ แตกไป แตกไปซะ เรียกแตกเรียกแตกอยู่นั่นแหละเดี๋ยวกูโดนแบนชิบหายนะ ทำลายทำลายอู้แหลก ซูมออกซูมออกสิเฮ้ยไม่ได้อีกนี่ไม่ได้อีนี่โอ้โหไอ้ห่าลาก โทรศัพท์กูตายแล้ว <laughs> แตก โอ้เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์สามารถทำให้เครื่องกูระเบิดได้เลยเนี่ย เห็นเอฟเฟกต์นี้แม่งสามารถทำเครื่องผมระเบิดได้เลยเนี่ย คือเครื่องผมมันกากอะเออ เฮ้ยฐานฐานฐานนี่ ฐานก่อสร้างฮะต้องทำลาย ประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์มัน เออทำลายประชาลุมประชาสัมพันธ์นั่นน่ะเออ เอาหน่วยนี้ไม่ไปสู้ อ่ะไปร่วมสู้หน่อย แตก จบ จบอย่างรวดเร็ว ได้ลดลงเปิดทางไปทางทิศเหนือมีคนบอกว่าไม่มีป้อมปราการที่เข้มแข็ง เราได้รับความสูญเสียมากแต่แสดงให้เห็น แสดงให้เห็นว่าสมาพันธ์เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ สามารถทำลายได้เออ โอ้ตายแล้ว จริงๆตอนเข้ามาในเกมนะให้เลือกฝ่ายมันจะบอกว่าสัมพันธมิตรนะเออแต่ในเกมเนี่ยตัวละครเราจะเรียกว่าสภาสภาพันธ์เนี่ยเออสภาพันธ์ เออ มาอีกแล้วรถท่อดัง อยากให้แม่งตำรวจยึดท่อมากชิบหาย แม่งไม่รู้ทำแม่งแม่งไม่รู้นะจะติดท่อดังทำเชี่ยอะไร เออน่ารำคาญมากเลย มา ไม่รอช้าฮะไปทำภารกิจสามดีกว่า มาภารกิจที่สาม กองกำลังสัมพันธ์กองกำลังสหสมาพันธ์ต้องเรียกว่า ต้องเรียกว่าสัมพันธมิตรเออเพราะตอนเริ่มเกมมันให้เลือกฝ่ายนะตอนเริ่มเกมให้เลือกฝ่ายมันเรียกว่า สัมพันธมิตรเออ ได้ครอบครองตำแหน่งสังเกตการณ์ที่เป็นประโยชน์ในการผ่าน คอรันเชี่ยอ่านไม่ออก ไม่อ่านแม่งแล้วมันงงๆว่ะ รวมกลุ่มกัน ให้เราไปรวมตัวใช่ไหม ทำลายทีมลาดตระเวนอ่า เฮ้ยภารกิจอะไรวะ ทำลายทีมลาดตระเวน ให้เราฆ่าพวกกันเองเหรอวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เอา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 หาเรื่องหาเรื่องเอาตายไปซะมึงหาเรื่องอ่ะหาเรื่องอ่ะ หาเรื่องเองอ่ะตายไปซะไอสัตว์ ตายไปซะ เอาเจออีกแล้ว โอ้ไอ้จก มึงจะล้อทำไมเนี่ย เอ้ยรถยันกล่องเรานี่ว่ะ หน่วยของเรา ครอบครองตำแหน่งที่ถูกทอดทิ้ง อืมกูไม่เข้าใจ กูไม่เข้าใจ หน่วยรับการส่งผ่านเอาอ่านยังยังอ่านไม่จบเลย หน่วยที่สอง อาร์ พี จี ใช่ไหมแบก อาร์ พี จี ไปแล้ว มองเผื่อมันเหมือนแบกกล้องอยู่นะ <laughs> มองเผื่อมันแบกมันเหมือนแบกกล้องอยู่อะเออ เฮ้ยเหมือนจริงนะเหมือนจริง ขอถ่ายรูปหน่อยครับ เหี้ยบ้าแล้ว นี่มัน อาร์ พี จี ไม่ใช่กล้องถ่ายรูป โอ้ อาร์ พี จี ไม่ได้อึดนะ อาร์ พี จี อ่ะอืมไม่ได้อึดเลยแต่ปืนแม่งโคตรแรง อะไรเนี่ย ตรวจพบ มีการลาดตระเวนทางทะเลภูเขา ทะเลทราย ไปหน่วยแรกเรา <coughs> อ่าไออีกแล้วงง มึงจะไปไหนเฮ้ยเออมามา เอาเป็นเอาเป็นอะไรกูจะซูมโอ้โหตายแล้ว โทรศัพท์กู อันนี้เป็นที่โทรศัพท์ผมอะไม่ได้เป็นที่เกมแล้วอันเนี้ย ลุมลุม เรามากันหกคนกลัวอะไรล่ะเอาห้าคนแล้ว มาตรงนี้มาแล้วเรียบร้อย อะไรเนี่ย เราต้อง ล้างยานพาหนะทำลายยานพาหนะข้าศึกเอ้ย เพื่อให้รถถังของเราสามารถยึดตำแหน่งได้เออ หน่วยที่เก้า เก้าหน่วยเก้าคน ออซี ไปไป เฮ้ยมึงจะอ้อมมาทำไมไอ อาร์ พี จี ไอ้โง่ ยูนิตเกมนี้มันเออเออว่ะไอ้ห่า มึงจะอ้อมทำไม โอ้โห มึงจะอ้อมทำไมแม่งเออ ถ้าแม่งไม่อ้อมนี่โอ้โห ไม่เสียเวลาเลยนะ เอาจริง เอาไปอีก บุกไปเรื่อย บุกไปเรื่อยฮะ บุกไปเรื่อย มา แตกซะ แตก โอ้ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี ของคอมมิวนิสต์นี่แรงนะ เอาจริงทำลายทิ้งลาดตระเวน เสร็จยังภารกิจอะ อยากอยากจบคลิปไวๆ <laughs> ไม่ใช่หรอกต้องมาทำงานนะ เออ ทำลายทำลายกองกำลังเสริม อ้าว ขนส่ง supply มาด้วยนี่หว่า ขนส่ง supply มาด้วยนี่หว่า แจ่มเลย แจ่มเลย แจ่มเลยครับ เหมือนเขาจะให้รถถังนำหน้าไปก่อนแล้วให้รถ supply ตามมาที่หลัง โหโคตรสวยอะขบวน ขบวนทำโคตรสวยมากเลยขบวนเนี่ย แต่ขับไม่ตรงถนนสักคัน ขับไม่ตรง โอ้โห รถ จากัววิ่งมาแล้วฮะ เห็นด้านบนฮะ จากัว จากัววิ่งมารอแล้ว เอาไอ้จอก ขัดจังหวะจริงๆ จากัววิ่งมารอแล้วด้านบนอะ เดี๋ยวสักพักก็จะเกิดการปะทะกันนะฮะ อืม จากัววิ่งมารอแล้วอ่ะ เออ จากัววิ่งมารอแล้ว เป็นอะไรนักหนาวะลิ้นชอบพันตลอดเลย อ้าว เมื่อไหร่โจมตีครับ โอ้โห มึงจอดอยู่ตรงนี้มึงยังไม่เห็นศัตรูอ่ะ เอาแล้ว เอาแล้วโจมตีแล้ว ในขณะนี้เปิดไฟ เปิดไฟ ภาษาไทยเกมนี้ เอาละครับ จากัวมาแล้ว อยู่บนภูเขาด้วย ตั้งป้อมด้วย เข้าหมดตั้งป้อมด้วย พวกเขากำลังเปลี่ยน พยายามช่วยประหยัดการขนส่ง เราต้องหยุดพวกมัน กัปตันใช้เวลาที่เหลือของกลุ่ม และปิดเส้นทางหลบหนี วิ่งเร็ว วิ่ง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  อย่าอ้อม ไอสัตว์อย่าอ้อม มันจะหนีฮะ มันจะหนี มันจะหนี ไม่ให้มันหนี พยายามอย่าให้มันหนี มาแล้ว กูมาดักแล้ว กูมาดักแล้ว มาดักพร้อมกับพล อาร์ พี จี ด้วย มา โอ้เหลือแค่ไม่กี่คัน เหลือแค่ไม่กี่คัน แตกหมดใช่ไหม แตกหมด แตก จากัวยิงแตก เอาไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องทำแล้ว ไม่ต้องทำแล้วไอ้เหี้ย จากัวยิงแตก แค่จากัวสอง สองคันนี้ก็ ก็เอาอยู่นะ เออ กองขบวนเนี้ย ขบวน เขา เขาเรียกว่าขบวนคอนวอย เออ ไอ้คอนวอยมันสับเรือ คอนวอยมันสับเรือใช่เหรอวะ เออ ต้องเรียกว่า supply เออ ขบวน supply มาชนะอีกเช่นเคย ก็โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปนะฮะ บ๊ายบายครับ